สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งเรื่องการลงทะเบียน ขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2567 นะคะ ก่อนรับฟังรับชมคลิปฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ การขึ้นทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ปีงบประมาณ 2567 นะคะ มีคุณสมบัติอะไรบ้าง ดังนี้ค่ะ 1. ผู้สูงอายุเกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2507 และมีสัญชาติไทย 2. เป็นผู้ที่มีชื่อตามทะเบียนบ้านภายในเขตพื้นที่นั้นๆ หรือย้ายทะเบียนบ้านมาใหม่ก่อนสิ้นเดือนกันยายนของทุกปีค่ะ 3. ไม่เป็นผู้ที่อยู่ในความอุปการะของสถานสงเคราะห์ของรัฐ หรือองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ 4. ไม่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่น ได้แก่ บำนาญ เบี้ยหวัด บำนาญพิเศษค่ะ หลักฐานในการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ จะมี 2 กรณี กรณีแรกคือ ไปด้วยตนเอง เอกสารที่ใช้ 1. บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่าย 2. ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านที่เป็นปัจจุบัน 3. สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ ได้ทุกธนาคารนะคะจำนวน 1 ใบ และกรณีที่ผู้สูงอายุไม่สามารถมาลงทะเบียนได้ด้วยตนเอง สามารถมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษร ให้ผู้อื่นมายื่นคำขอรับเงินแทนได้ โดยต้องเตรียมเอกสารเพิ่มดังนี้ค่ะ 1. หนังสือมอบอำนาจ สามารถติดต่อที่เจ้าหน้าที่ได้โดยตรงนะคะ 2. สำเนาบัตรประชาชนของผู้มอบอำนาจ และผู้รับมอบอำนาจอย่างละ 1 ฉบับ 3. สำเนาทะเบียนบ้านของผู้มอบอำนาจ และผู้รับมอบอำนาจอย่างละ 1 ฉบับค่ะ ทั้งนี้สำเนาทุกฉบับต้องลงชื่อรับรองสำเนาถูกต้อง หากผู้สูงอายุไม่สามารถเขียนได้ให้พิมพ์ลายมือแทนค่ะ เบี้ยผู้สูงอาชีพ 2567 นะคะ สามารถลงทะเบียนได้เมื่อไหร่ คือเปิดลงทะเบียนมี 2 ช่วง ดังนี้ค่ะ ช่วงที่ 1 ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 ถึงเดือนพฤศจิกายน 2565 ค่ะ และช่วงที่ 2 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 2566 ค่ะ เบี้ยผู้สูงอายุลงทะเบียนได้ที่ไหนนะคะสำหรับในกรุงเทพสามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักเขตที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในวันและเวลาทำการค่ะสำหรับต่างจังหวัดนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ในวันและเวลาทำการค่ะสำหรับการตรวจสอบรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ สามารถตรวจสอบได้ทุกวันที่ 5 ของเดือนถัดไป ณ บอร์ดประชาสัมพันธ์ของอบต.หรือเทศบาลที่ได้ไปลงทะเบียน หรือพื้นที่ที่อบต.หรือเทศบาลกำหนดไว้ค่ะ ทั้งนี้สามารถตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทั้งหมดได้ในวันที่ 29 กันยายน 2566 ค่ะ เบี้ยผู้สูงอายุเข้าวันไหน ตามปฏิทินการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะตรงกับทุกวันที่ 10 ของเดือน แต่หากเดือนใดที่วันที่ 10 ตรงกับวันหยุดราชการ จะจ่ายในวันทำการก่อนวันหยุดนั้นๆค่ะ สำหรับเบี้ยผู้สูงอายุได้เท่าไหร่ เงินผู้สูงอายุที่จะจ่ายให้ทุกเดือนตลอดชีวิต จะขึ้นอยู่กับอายุของผู้สูงอายุดังนี้ค่ะ อายุระหว่าง 60 ถึง 69 ปี จะได้รับเงิน 600 บาทต่อเดือน อายุระหว่าง 70 ปีถึง 79 ปี จะได้รับเงิน 700 บาทต่อเดือน อายุระหว่าง 80 ถึง 89 ปี จะได้รับเงิน 800 บาทต่อเดือน อายุ 90 ปีขึ้นไป จะได้รับเงิน 1,000 บาทต่อเดือนค่ะ จบคลิปแล้วฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ